เรามาต่อกัน stage ที่สองนะครับ หลังจาก stage แรกผ่านไปแล้ว โอ้ลำบาก เป็นเป๊ปซี่นี่มันลำบากจริงๆ เอ้ย โอ้โห นี่มันเมืองกลางคืน โอ้โห เละ เละ Pepsi Man ข้าต้องการเจ้า โอ้ย โอ้โห เอาชน ตำรวจตำรวจเต็มเมืองไปหมด เอาเลี้ยวไม่เปิดไฟเลี้ยวเอ้ยเอ้ย โอ้โห โอ้โห หลบ หลบดิ โอ้โห โอ้โห ลุ้นกันหัวใจแทบปิ้น เอาขึ้นไปอีก เอ้ย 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 โอ้โห ความมากความสามารถ ดื้อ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  โอ้ยทำไมมันยุ่งยากขนาดนี้เนี่ยเออ Pepsi Man กำลังไปช่วยแล้วเนาะ วุบ เอ้ย โอ้โหเอาเอาเอาดู ดู ดูเขาเดิน ไม่เห็นใจเป๊ปซี่มั้งเลย เห็นผมเป็นตัวอะไรเนี่ย โอ้ย อือหือ อุ้ย เอา <laughs> เฮ้ย วิ่งดีๆ เอา อุปสรรค เออ เอาเข้าไป เอาเข้าไป มาอีก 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 โอ้โห มาแบบแพ็คนี่ ฝากไว้ก่อนเอ้ย วิ่ง โอ้ย โอ้ย โอ้โห double double หมอบ กระโดด วิ่ง กระโดด มา มา แบบไหนก็มา Pepsi Man ผ่านได้หมด กระโดด กระโดด หมอบ มันช่างบรรจงอะไรขนาดนี้เนี่ย <laughs> เก็บไอ้ โอ้โห โอ้โห อุ้ยเกือบตก มาอีก มีอีกไหม เอ้ย เอ้ย โอ้โห ไปแล้วเอ้ย เฮ้ย โอเค ถึงเรียบร้อย โอ้ย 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 เหนื่อย <laughs> เล่นเองยังเหนื่อยครับ แล้วไปวิ่งนี่สงสัยคงไม่รอดนะ ขอดื่มเป๊ปซี่มั่งดิ อยากกินมั่งอ่ะ ขอกินหน่อยได้ไหม เก็บมาได้ตั้งเยอะอะ ดู เก้าสิบห้ากระป๋อง new record ใน ซี หนึ่ง stage สองนะฮะ ซี หนึ่ง stage เฮ้ยเฮ้ย ดูเขาทำ โอ้ย ตก ตกแล้วเป็นไงเนี่ย ต้องไปเล่น โอ้ โอ้ โอ้ยมึนมึน โอ้ยวิ่ง วิ่งทั้งวัน เช้ากลางคืน ฟันไม่แปรง <laughs> วิ่ง เอ้ย ก็ต้องวิ่งกระโดด หมอบ โอ้ อะไรวะเนี่ยเอ้ย วิ่งกระโดด ยิง ยิง เอ้ย โอ้โห ใครจะไปรู้เนี่ย เออ มาเริ่มใหม่ มาเริ่มกันใหม่เอ้ยใหม่กันอีกรอบ มา วิ่งกระโดดเอ้ยหมอบ ไม่เอาไปทางนี้เอ้ย วิ่ง กระโดด หมอบ โอเควิ่งต่อไปโอ้ยโอ้ยโอ้ยทำไมมันเร็วขึ้นหมอบเอ้ย มันต้องมีขวดเป๊ปซี่อยู่ในนี้ต้องมีกระป๋องปุ่มเช็คสีแดงโอเค เฮ้ย เอาทะลุไปโอ้โหทีนี้เป็นใต้สถานีรถไฟอุ้ยอุ้ยหมอบอุ้ยกระโดด ไอ้พวกนี้นี่ มันมาขุดเจาะกันในนี้เนี่ย วิ่งอุ้ยเสียวรถไฟมา รถไฟมาครับ เอ้า โอ้โห ใคร ใครจะไปเห็นเนี่ย โอ้ย โดนตีเข้าหน้าเอ้ยรถไฟมาอีกแล้วรถไฟมาเอ้ยปุ่มเช็คสีแดงโอเคฮุบวิ่งกระโดดเออ โอเคอึ๊บกระโดด วิ่งวิ่งโอ้ยขอโทษครับผู้คนผู้คนมากมาเอ้ยกระโดดปึ๊บ ฮะชาวแก๊งนี่มันชาวแก๊งเป๊ปซี่กระโดดโชว์เก็บกระป๋องเอ้ย อย่าบังสิอย่าบัง เอ้ยวิ่งกระโดด มาอีกแล้ววิ่งกระโดด วิ่งกระโดดเอ้ยกระโดดกระโดดอีกแล้วโอ้โหกระโดดข้ามตึกเอ้ยกระโดดวิ่งเอ้ยถึงไม่เปียเอา โอ้อ้าวผ่านครับ ซีนสองเคลียร์ <laughs> โอ้ วิ่งตกตะกี้ กระโดดข้ามตึกนี่มัน Mission Impossible จะช็อต โอเค โอ้เออเออ ตกมา เอ้ยเอามึนมึนเฮ้ยรถ รถบรรทุกเอ้ย ใครขับอะหยุดหน่อยหยุดเอ้ยโอ้โหไม่แก้วเหรอหยุดรถ โอ้ย ต้องวิ่งวิ่ง ไปไปอีกนานไหมเนี่ย เป็น Pepsi Man มันลำบาก เอา ดูมีมีข้างบนเอ้ยโอ้ โอ้ โอ้หลบหลบ หลบซ้ายขวามันจะชนแล้วเอ้ย จะชนแล้วอีกนิดเดียวเอ้ยอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวเอา เอา โอ้ย ยังไหวเอาอยู่พี่เอาอยู่พี่เอาอยู่น้องเอ้ยเป๊ปซี่แมนเอ้ยปั๊บ แบน <laughs> เอาไหมโอ้ยมันเริ่มไหมโอ้ยวิ่งวิ่งต่อ โอ้ยหลบพยายามหลบเอ้ยหลบหลบไม่ได้มันมีป้ายอยู่ข้างบนด้วยเอ้ยกระโดดเออไม่ได้กินฉันหรอก ตั้งสติพยายามตั้งสติครับตั้งสติ เออโอเคตั้งสติตั้งสติโอ้ยโหกระโดดไม่ทัน แม่เอ้ย ช่างมัง มัง ช่วยด้วย วิ่งวิ่งต่อไปวิ่งเร็วได้ไหมเนี่ยวิ่งเร็วไม่ได้เอ้ยเกือบโอ้ยเกือบตาย เกือบตายแล้วกระโดดใกล้ถึงแล้ว Pepsi Man ใกล้ถึงแล้วเอ้ยโดดกระโดดข้ามไกลหลบกระโดดใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วอีกนิดอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวถึงแล้วโอ้ โอ้ เลดพิซซ่าเดี๋ยวเจอกันโห ระเบิดโอ้ย โอ้ย โอ้ย มันเหนื่อย เหนื่อยขนาดนี้ stage สองผ่านไปได้ด้วยดีครับ scene หนึ่งเดี๋ยวขอกินน้ำแป๊บนึง อืม stage ต่อไป